ผมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง PPZShin Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม captaintsubasa Dreamteam อีกเช่นเคยนะครับ มีตู้สุ่มกาชาเข้ามาใหม่แล้วนะครับเพื่อนๆหลังจากที่เราจบมหกรรม Super Dream Festival นะครับเราก็มีตู้สุ่มกาชาใหม่เข้ามาทันทีเลยนะครับในวันนี้นะครับ เราไปดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้นักเตะคนไหนเข้ามานะครับแต่บอกได้เลยนะครับว่าตู้นี้ใจไม่แข็งอย่ากดนะครับไปดูตัวอย่างเลยดีกว่าครับ เออเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูตัวอย่างสวัสดีนะครับคุณเจสวัสดีนะครับคุณพ่อน้องไดโน่นะครับใช่ครับมีคนจะเปิดตู้โจรใช่ครับวันนี้ผมจะเปิดตู้โจรตู้ที่เจ็บจริงครับไม่มี stand-in เกลืออาจจะมาแบบเต็มคาราเบลเลยนะครับสวัสดีนะครับคุณดอลฟินนะครับไปเราไปดูตัวอย่างกันก่อนดีกว่านะครับแต่ก่อนที่จะไปดูตัวอย่างนะครับขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาดูไลฟ์สดนี้แล้วก็ดูคลิปนี้ย้อนหลังนะครับฝากสนับสนุนช่องของผมด้วยการกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กันด้วยนะครับไปดูตัวอย่างกันดีกว่าครับ ตู้เอ่อบราซิลนะครับนำทีมมาโดย Carlos Santana นะครับเปเป้แล้วก็โรเบโตคารูลัสคารูลุสนะครับ โอเคเราไปดู เอ่อ ค่าต่างๆของนักเตะที่เข้ามาในวันนี้กันหน่อยสักดีกว่านะครับ คือตู้นี้นะครับสาม step ไม่มีการันตีหน้าตู้นะครับก็คือ step ที่สามการันตีแค่ หนึ่ง S การันตีแค่ เอส เอส อาร์ นะครับซึ่งเป็นตู้โจรจริงๆเลยนะครับตู้นี้นะครับ Carlos Santana นะครับมาในรูปแบบของกองหน้าสีฟ้านะครับผมซึ่งมี stat รวมทั้งหมดในการ บุกนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสี่พัน โดยเฉพาะพลังเตะนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เลยนะครับผมซึ่งพลังเตะของ Carlos Santana เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับเมื่อเทียบกับ ตัวอื่นๆเป็นมาตรฐานใหม่นะครับผมแต่เป็นรองนาทูเรซ่ากับมิสกินะครับพลังเรียงอยู่ที่ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับพลังส่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ เอ่อแล้วก็ทางด้านกายภาพนะครับก็คือพลัง speed อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน พลัง power อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับส่วนเทคนิคอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เลยนะครับผม ส่วนพลังในการป้องกันพลังรวมโดยทั้งหมดอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน นะครับ ถ้าพลังเสียบอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน การบล็อก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แล้วก็การตัดบอลอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ การเล่นบอลสูงค่อนข้างดีนะครับ อ๋อขอโทษทีครับการเล่นบอลสูงปกตินะครับการเล่นวอลเล่บอลต่ำค่อนข้างดีนะครับผม มาดูกันที่ทีม skill กันบ้างดีกว่านะครับ ผู้เล่นสีฟ้านะครับ ก็คือจะมี stat บวก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดเป็นคลาสสีได้เหมือนกับนาทูเรซ่ากับมิสกิจะดีมากๆเลยนะครับ ก็คือมีอย่างน้อย สามคนในแต่ละสีนะครับ ก็จะบวก ยี่สิบแปด นะครับ ไป เราไปดู Passive Skill กันบ้างดีกว่านะครับ Passive Skill ของ Carlos Santana นะครับ stat จะบวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่ออยู่ในบริเวณเขตโทษนะครับผม มาเพื่อยิงโดยเฉพาะเลยนะครับ ในในกรอบเขตโทษนะครับ ท่าไม้ตายนะครับ มีมา สาม ท่านะครับ ท่าประจำก็คือท่า Full Metal Phantom นะครับ แล้วก็มีท่าชิ่งใหม่เข้ามานะครับผม ซึ่งท่าชิ่งนี้น่าจะต้องชิ่งคู่กับนาทูเรซ่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ส่วนซานตาน่ามามีท่าเลี้ยงเข้ามาก็คือซานตาน่า turn นะครับ ซึ่งสีฟ้าเนี่ยนะครับ ผมมองว่าถ้าเป็นสีเดียวกับนาทูก็ค่อนข้างดี เพราะว่านาทูก็ก็จะได้คู่กันได้แต่มันจะทับสีกันนะครับผม มาดูที่ Hidden Skill กันบ้างดีกว่านะครับ อันแรกก็คือบอลนะครับ เป็นสาย debuff ที่แท้ true เลยนะครับ สาย debuff ยิ้มเลยนะครับ เมื่อมีผู้เล่นนะครับ สีฟ้า สอง คนขึ้นไปนะครับ ผู้เล่นทุกคนนะครับ ที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามของเรา stat จะลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ซึ่งถ้ามีนาทูเรซ่าอยู่แล้ว แล้วก็มีซันตาน่าเข้าไปในทีมด้วยจะดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวขอเพิ่มเสียงเกมนิดนึงแล้วกันนะครับ โอเค ต่อมานะครับก็คืออ่านทางชนะนะครับ เมื่ออ่านทางชนะจะมี stat บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ต่อมานะครับ จะท่าไม้ตายที่ใช้ท่าคู่ความรุนแรงจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอ้โห อันนี้มาเพื่อที่จะชิ่งให้เข้าเขตโทษอย่างง่ายๆเลยนะครับ ระยะทางในการชิ่งจะบวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราชิ่งผ่านสำเร็จนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็คือยกเลิกการบล็อกท่าไม้ตายของคู่ต่อสู้นะครับ ซึ่งถ้าจะให้ครบเครื่องมากกว่านี้เหมือนกับ Santana Dream Festival นะครับ ถ้ามีการบล็อกคู่ต่อสู้ได้นะครับ จะมีโอกาสทะลวงเข้าไปในกรอบเขตโทษได้สูงมากๆเลยนะครับผม ตัวนี้ผมมองว่าน่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุดของตู้แล้วนะครับ มาเรามาดูที่เปเป้กันบ้างดีกว่านะครับ ตัวประกอบของตู้แต่ก็ไม่ถึงกับว่าจะแย่ซะทีเดียวเลยนะครับผม พลังบุกโดยรวมอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ พลังเลียงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ เกือบ หนึ่งหมื่นสามพัน พลังยิงอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ พลังส่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ต่อมานะครับ พลังทางด้านกายภาพนะครับ ก็คือพลัง speed อยู่ที่ หมื่น นะครับ power หมื่นหนึ่ง เทคนิคอยู่ที่ หมื่น รวมกันของพลังกายภาพอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน นะครับ ส่วนจริงๆแล้วเปเป้เนี่ยน่าจะมีการ เน้นในเรื่องของการป้องกันได้บ้างนะครับ ก็เลยมีพลังรวมของการป้องกัน defense อยู่ที่ สามหมื่นสองพัน นะครับ การเสียบอยู่ที่ หมื่นหนึ่ง นะครับ การบล็อกอยู่ที่ หมื่น แล้วก็การตัดบอลอยู่ที่ หมื่น นะครับ การเล่นบอลสูงบอลต่ำก็คืออยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับผม ไปดู team skill กันบ้างดีกว่านะครับ เมื่อมีผู้เล่นนะครับ สีแดง ห้า คนขึ้นไปนะครับ ที่เป็นต่างชาติไม่ใช่ญี่ปุ่นนะครับ stat จะบวก ยี่สิบห้า ซึ่งจริงๆแล้วมาตรฐานใหม่เนี่ยมันควรจะบวก ยี่สิบหก ได้แล้วนะครับ ยังอยู่ที่ ยี่สิบห้า อยู่นะครับ โอเค volley นะครับ เป็นท่าเอ่อเดี๋ยวไป Passive Skill กันก่อนดีกว่า Passive Skill นะครับ ระยะทางการชิ่งไอการเลี้ยงนะครับ คูณ สาม นะครับผม เปเป้มาด้วยท่าไม้ตายระดับ เอส สาม ท่าถามท่านะครับ ก็คือท่า volley ท่าเลี้ยงแล้วก็ท่าส่งนะครับ ไปดูบอลกันบ้างดีกว่าครับ อันนี้เป็นสาย buff นะครับ เมื่อมีผู้เล่นสีแดงต่างชาติ สอง คนขึ้นไปนะครับ stat ของผู้เล่นทุกคนจะบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจริงๆแล้วก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ ลาตินอเมริกันแล้วก็ลาตินแล้วก็ North American นะครับ ผู้เล่นที่อยู่ในลาตินแล้วก็ North นะครับ จะมี stat เพิ่มขึ้นก็คือ stat จะ boost นะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดรวมกันแค่ สาม คนนะครับ สวัสดีนะครับ คุณโชคชัย สวัสดีนะครับ เปเป้นะครับ มีการเอ่อ request บอลต่ำนะครับ ซึ่งโอกาสในการเกิด volley หรือบอลต่ำเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ต่อมานะครับก็คือ stat จะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเจอนักเตะเยอรมันนะครับ Rising Sun นะครับ อันนี้เป็นเหมือนกับเทพในการ ผ่านทางขรุขระนะครับ ก็คือเปเป้เนี่ยเราสามารถเอาไปเป็นตัวผ่านด่านได้นะครับผม ตัว raid ได้นะครับ โอเค ต่อมานะครับก็คือ คาโรเบโต คาโรลูสนะครับ ก็คือตัวที่เป็นกองหลังเพียวๆสีฟ้านะครับ พลังป้องกันนะครับ กับพลัง เอ่อ ทางด้าน physical เนี่ยก็ถืออยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ มาดูพลังบุกกันบ้างดีกว่านะครับ พลังรวมอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน นะครับ พลังการเลี้ยง หมื่นสองพัน พลังยิง หมื่นสองพัน พลังส่ง หมื่นหนึ่งพัน นะครับ มาดู physical กายภาพกันบ้างดีกว่านะครับ speed อยู่ที่ หมื่นหนึ่ง นะครับ power อยู่ที่ หมื่นหนึ่ง โอ้โห เทคนิคอยู่ที่ หมื่นหนึ่ง อยู่ในระดับที่เฉลี่ยกันมา โดยรวมอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน นะครับ มาดูกันในด้านของการป้องกันของคาร์ลลุสกันบ้างดีกว่านะครับ พลังการเสียบอยู่ที่ หมื่นหนึ่ง บล็อก หมื่นหนึ่ง intercept การตัดบอล หมื่นสองพัน นะครับ การเล่นบอลสูงกับบอลต่ำอยู่ในระดับปกตินะครับ ไปไปดู เอ่อทีม skill กันบ้างดีกว่านะครับ เมื่อมีผู้เล่นสีฟ้านะครับ ต่างชาตินะครับ ห้า คนขึ้นไป stat โดยรวมจะบวกอีก ยี่สิบห้า อ่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ น่าจะบวกร้อยเจอมันนะครับ Rising Sun ค่อยน่ากดไว้ยิงมุลเลอร์อย่างเดียว ใช่ใช่ใช่ผมก็เห็นด้วยนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ ซึ่งมาตรฐานใหม่อย่างที่ผมบอกครับ น่าจะเป็น ยี่สิบหก ได้แล้วยัง ยี่สิบห้า อยู่นะครับ เมื่อเอาโรเบโต คาร์ลูสไว้ในด้านข้างทั้งสองข้างนะครับ stat ของเขานะครับ อยู่ใกล้ๆเส้น อ่า เส้นลายนะครับ จะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คาร์ลูสนะครับ มาพร้อมท่าไม้ตายระดับ เอส สาม ท่าเหมือนกันนะครับ มีท่าเสียบ ท่าสกัดบอล แล้วก็ท่าวิ่งนะครับ แปลกครับ ไม่เอาท่าบล็อกมาให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็น half half นะครับ ก็คือกึ่ง debuff กึ่ง buff นะครับ เมื่อมีผู้เล่นนะครับ สีฟ้าต่างชาติ สาม คนขึ้นไปผู้เล่นทุกคนของเรานะครับ จะมี stat บวก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อมีผู้เล่นต่างชาติสีฟ้า สาม คนขึ้นไปนะครับ ผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม stat จะลดลง หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ half half นะครับ ก็คือเน้นไปทาง debuff ก็ได้หรือ buff ก็ได้นะครับ โอ้โห อันนี้ให้มาทำไมเยอะนะครับเนี่ย เมื่อเลี้ยงผ่านสำเร็จนะครับ ระยะการเลี้ยงจะคูณ แปด นะครับ เมื่อมีการใช้ท่าไม้ตายนะครับ stamina จะประหยัดไปถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้ท่าไม้ตายได้มากขึ้นนะครับผม อันนี้เป็นข้อดีอันหนึ่งของคาร์ลูสนะครับ ก็คือเมื่อเราเดาทางผิดแล้วเกิดการ stun นะครับ ระยะเวลาในการ stun จะลดลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถทำให้เรามาป้องกันได้ทันเวลานะครับผม โดยรวมตู้นี้นะครับ ถ้า เอ่อ มี Dream Ball ไม่เยอะข้ามได้ข้ามดีกว่า รอตู้ ดี ซี น่าจะมีตัวดีๆเข้ามานะครับผม โดยรวมตู้นี้ถ้าเป็นผม ผมอยากได้คนเดียวเลยก็คือ Carlos Santana แต่อย่างที่บอกนะครับ ตู้นี้เจ็บจริงไม่มี stand-in นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมาลุ้นกันนะครับว่า หก step ของผมเนี่ยจะได้ซานตาน่าไหมนะครับ สวัสดีนะครับ น้องเอ็นนะครับ สวัสดีนะครับ น้องเอ น้องคุณแอดนะครับ น้องแนทครับ โอเค ถ้า step สาม ผมโชคดีได้ซานตาน่าก่อน ผมจะหยุดนะครับ แต่ถ้า step สาม ผมไม่ได้ซานตาน่านะครับ ผมจะไปต่ออีก สาม step ให้ลุ้นกันนะครับ เพราะว่า step แค่ สาม step มันสั้นเกินไปและมันไม่สะใจนะครับ โอเค ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ step แรก โอ้โห มาแบบนี้กลิ่นเกลือลอยมาแน่ๆครับ ไม่มีทั้งชาร์จ ไม่มีทั้งนกนะครับ มาดูกันว่าไฟมีไหม ไฟก็ไม่มีนะครับ โอ้โห สมแล้วนะครับที่เป็นตู้โจรครับ เออ เกลือนะครับผม มัลติแรก สวัสดี สวัสดีนะครับ คุณโบดี้ ใครไม่กดผมกดครับ โอ้โอเคครับ ผมกดแน่นอนครับ ตู้นี้ ไปต่อกันครับ สวัสดีนะครับ คุณอาทิตย์นะครับ ตัวน่าจะเหมาะกับสะสม ใช่ครับ ตัวนี้น่าจะเหมาะกับสะสมนะครับ โอ้โห สเต็ปที่สองก็เกลือนะครับ เออ เจ็บจริงครับตู้นี้ มาลุ้นกันในสเต็ปที่สามดีกว่าครับว่าหน้าตู้จะมาไหมนะครับ ใจไม่แข็งพออย่ากดนะครับตู้นี้นะครับ โอ้โห ออกยากจริงเรท สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ฟุ้งฟิงแบบนี้ขอหน้าตู้หนึ่งหนึ่งซานตาน่ามาแล้วกันนะครับ เฮ้ย ไฟแบบนี้นะ หน้าตู้มาแล้วกัน มา โอ้โห ชัด ชัดเลยครับ ไม่ใช่หน้าตู้นะครับ เราได้ไปต่อครับ คุณได้ไปต่อครับ อือหือ สไตล์คัพฟอร์ดนะครับ
まだ見ぬ景色を見たいんだ。
ผิดตู้แล้วพ่อนุ่ม ผมเปิดตู้บราซิล โอ้ มีแถมไหม ความหวังอันริบหรี่ไม่แถมแน่นอนครับ ราชาเกลือสายฟรีอย่างผมดวงเกลือเกลืออย่างผมจะมีโอกาสได้หน้าตู้ในสเต็ปที่สามหรือเปล่า ก็คงไม่ได้แน่นอนนะครับ ไปต่อกันอีกสามสเต็ปแล้วกันนะครับเพื่อนๆ ไป โอ้โห นกหนึ่งตัวบินมาให้เสียวเล่นนะครับ ไปเกลือครับ โห เปิดตู้แบบนี้มันระทึกจริงๆครับ แล้วมันเจ็บจริงครับ คือเคยเปิดตู้เรท สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หกเปอร์เซ็นต์ ที่ออกรัวๆ แล้วหน้าตู้มาอย่างเงี้ย แบบมาเจอแบบนี้เข้าไปก็ ก็เจ็บนะครับ เกลือแบบเต็มคาราเบลเลยครับ โคตรโหด ถูกต้องครับ โคตระโหด โคตระเกลือเลยนะครับ ไป เราไปต่อกันนะครับ อีกสองมัลติสุดท้ายสำหรับตู้โจร แล้วเราก็จะบอกลาแบบไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกันอีก โอ้โห นกสองตัว เฮ้ย มีไฟมาลุ้นกันครับมา เฮ้ย มากันครบองค์ประชุมแบบนี้ รอดูว่าคน อ๋อ มาหนึ่งครับ โอ้ เฮียโต้มาครับ ไม่แถมแน่นอน อือหือ ปื๊บ เฮ้ย เดี๋ยว นี่นายจะมาให้เราครบสี่เลยหรือไงเนี่ย สไตล์คัพฟอร์ดเนี่ย บอกว่ามาผิดตู้ยังจะมาอีกนะครับ อืม เจ็บจริง คือสไตล์ออกมาตามหาไบอันหรือไงก็ไม่รู้นะครับ แต่นี่มันตู้ซันตาน่านะนาย โอเค รู้เรื่องครับ เจ็บสุดๆเลยครับ เพื่อนๆเอ้ย โอ้โห เดี๋ยวนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ทำไมมันเจ็บอย่างนี้ สตันเลยครับ ช็อตฟิลครับ ไปต่อกัน multi สุดท้ายครับ โอ้ มีชาร์จมาให้ลุ้นแบบนี้ก็โอเค นกมาประมาณสี่นะครับ เออ ไฟมาครับ โอเค ยังถือว่าปราณีผมนะครับ หน้าตู้มาจะขอบคุณมากนะครับ โอ้โห สุดจัดครับ ได้เวลาบอกกัน บอกลากันแล้วนะครับ ตู้นี้ ป้าบ โอ้โห ฮิวงาโคจิโร่นะครับ เอ้ย มันเศร้าจริงๆเลยนะครับ ตู้นี้ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ที่ผมเก็บบอลไว้เล่นๆสะสมไว้สำหรับไว้เปิดตู้มหาหรือตู้โจรแบบนี้แหละครับ สุดแล้วครับ สุดแล้วครับ ออกยากจริงๆ ใช่ครับ ตัวนี้ผมอยากได้ ได้แน่ครับ ได้แน่ ได้ฮิวงะโคจิโร่ครับ อื้อหือ ตัวนี้ เดี๋ยวผมโอนให้ดีไหมครับ คุณโชคชัยกับตัวนี้ โอ้โห อ่านทางชนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเนี่ย โอ้ย เจ็บจริง เจ็บจริง โอ้โห ห้าจุดห้า โอเค คือค่อนข้างผิดหวังกับตู้ตัวข้างตู้ระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่า เพราะว่ามาตรฐานใหม่จริงๆมันควรจะบวก ยี่สิบหก ได้แล้วนะครับ มันยังเป็น ยี่สิบห้า อยู่นะครับ อ๋อ ตัวนี้ดีกว่าซาตาน่านะ โอเค ใช่ครับ เฮ้ย คืออันดับแรกคือผมอะไม่ได้เป็นสาย debuff เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เวลาผมเจอตู้ debuff เนี่ย กำลังใจในการเปิดมันจะลดลงอย่างมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าซานตาน่าตัวนี้เป็นสาย buff สักหน่อยก็ยังดีนะครับ มีสาย buff อยู่แค่สองคนก็คือเปเป้กับคารูลุสนะครับ ซึ่งก็ออกมาผมเข้าใจแหละครับว่าเพราะว่าตู้ซูเปอร์ดีเพิ่งจบไปเนาะ ก็เลยออกตู้นี้มาคั่นเพื่อที่จะรอตู้ใหม่ของอาทิตย์หน้ามา ซึ่งตู้ใหม่ของอาทิตย์หน้าเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมาค่อนข้างดีนะครับ ก็หวังว่าตู้ใหม่อาทิตย์หน้าเนี่ยจะได้มีการเปิด gacha สนุกๆให้กับเพื่อนๆได้ชมกัน มันต้องใช้ ใช่ครับ มันต้องใช้ครับ คืออย่างน้อยได้ฮิมงะโคจิโร่มาก็ถือว่าดีนะครับผม เพราะว่าผมมีตัวที่ เอ่อ หกปีใน ไอ ดี นี้อยู่ น่าจะเหลืออยู่ อาจจะไปกินท่าก็ได้ครับ เฮ้ย เพื่อนๆคนไหนที่มีบอลไม่เยอะนะครับ ในความคิดเห็นของผมข้ามได้ข้ามเลยดีกว่านะครับ รอตู้อาทิตย์หน้านะครับ น่าจะมีอะไรที่ดีกว่านี้นะครับ แต่ทาง เค แล็บ ก็ยังใจดีนะครับ แจกบอลมาให้ถึง สามสิบ บอลด้วยนะครับ ในการโหลดมานะครับ ถือว่าโอเค ถ้า สามสิบ บอลแล้วก็ใช้อีกแค่ เก้าสิบ บอลในการเปิดนะครับ เพื่อลุ้นตัวหน้าตู้ก็คิดว่าน่าจะคุ้มนะครับ สำหรับ สำหรับใครที่อยากจะเสี่ยงดวงตรงนี้ แต่ราชาเกลือดวงเกลือเกลืออย่างผมนี้ยังไงก็ไม่ได้แน่นอนครับผม วันนี้น่าจะจบไวนะครับ เพราะว่าน่าจะไปไม่สุดสำหรับตู้นี้นะครับผม
さあ、行くわよ。やったわね。今日も頑張今日も頑張って。
เพื่อนๆคนไหนที่ เอ่อ ดูไลฟ์สดนี้แล้วมีความเห็นว่าอยากจะเปิดมีบ้างไหมครับ
今日も頑張ってください。
คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แต่สุดๆจริงๆครับ ตู้นี้ นี่นะครับ เป็น ไอ ดี ที่ดองบอลมานะครับ อ๋อ เนี่ยไงครับ มีฮิวงะหกปีเหลืออยู่หนึ่งครับ เหลืออยู่หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เก็บบอลได้ยาวๆต่อไปไว้รอเปิดตู้นะครับ ว่า ว่าจะเอามาเปลี่ยน Carlos Santana ตัวนี้ไม่ได้นะ รอตู้หน้าละกัน ข้ามได้ครับ ข้ามได้ข้าม ใช่ครับ คุณดอลฟิน ข้ามได้ข้ามครับ ตู้นี้ ตู้ปล้นดีมบอลครับ เจ็บจริงครับ กับ กับตู้ สามเปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้ แต่ก็นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ เพราะว่ายังไงก็เป็นเกมที่มีตู้สุ่มกาชาถี่ที่สุดแล้ว เท่าที่ผมเคยเล่นเกมมานะครับ บางตู้เนี่ย ตู้สุ่มไม่ถี่ บางเกมอะครับ ตู้สุ่มไม่ถี่ขนาดนี้ยังพอให้เราทำคอนเทนต์ได้สนุกกับการสุ่มกาชากันได้นะครับ อ๋อ โอเค คุณอาทิตย์บอกว่าตัวไม่น่ากดแล้วยังไม่รู้จะเอาลงตรงไหนเลยครับ ใช่ครับ ผมก็เลยเลือก ไอ ดี ที่เป็น ไอ ดี ดองบอลของผมแบบปกติเปิดเล่นๆขำๆไป เพราะว่าตัว ไอ ดี ที่เปิดได้นาทูกับมิซากิแล้วเนี่ย ผมคิดว่าผมคงไม่ได้ซานตาน่าแน่นอน ก็เลยไม่รู้ว่าจะเอามาเปิดดีไหม คิดว่าไม่เปิดดีกว่านะครับ ตอนแรกอ่านผิดวันเมื่อวานที่ไลฟ์สดอ่านผิดคิดว่าน่าจะมีการันตีหน้าตู้ในสเต็ปที่สาม พอคุณพ่อน้องไดโน่ทักว่า เอ้ย ไม่มีการันตีนะ ผมก็โอ้ เจ็บจริงครับ ตู้ คุณ คุณเจบอกตู้โจรไม่ควรไปยุ่งครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ใช่ครับ ตู้โจรมหา ไม่ใช่ตู้โจรอย่างนี้มหาโจรเลยครับ ไม่มีการันตีใดๆเลยครับ ตัวไม่น่ากด แล้วก็ไม่รู้เอาลงตรงไหนครับ โอเค จริงจริง สเต็ปสามน่าจะการันตีตัวหน้าตู้พอไม่การันตีเลยไม่น่ากดเลย ถูกต้องครับคุณดอลฟิน จริงๆแล้วครับ ตัว ตัวที่มาตรงนี้ก็ยังไม่ถือว่าสุดเท่าไหร่ก็น่าจะมีการการันตีให้สักตัวหนึ่งเนาะ แต่พอมาแบบนี้สเต็ปสามกลับไม่การันตีแบบนี้ แล้วแบบบางคนแบบอุตส่าห์เก็บดีบอลมา ใครจะมากดล่ะครับตู้นี้ มาแล้วสวัสดีนะครับคุณริว ยินดีต้อนรับนะครับคุณริว เกลือครับคุณริวเปิดไปหกสเต็ปหน้าตู้เงียบกริบ อือหือ ได้ฮิวงะดีกว่าเปเป้นะ ใช่ครับ ผมเห็นด้วยอย่างแรงเลยครับ ฮิวงะดีกว่าเปเป้ครับ ได้เปเป้นี่เศร้ากว่านี้ใช่ครับ คือถ้าถ้าได้เปเป้มานี่คือผมก็ไม่รู้จะดีใจดีหรือเปล่าเนาะแต่ถ้าได้คาโรลุสมาก็ยังถือว่าพอโอเคสำหรับ ไอ ดี นี้อยู่นะครับ เพราะว่าเป็นกึ่ง debuff แล้วก็ buff นะครับ ถือว่าเศร้ารอตู้หน้าวันจันทร์แล้วกันนะครับ น่าจะมีตู้ใหม่มา ผมบอกแล้วครับ ฮ่าฮ่าฮ่าตู้มหาโจร ใช่ครับคุณริวตู้นี้ตู้มหาโจรเลยครับกลิ่นเกลือมากันเต็มเลยนะครับ และ ไอ ดี นี้นะครับ เป็น ไอ ดี ที่ผมเปิดแค่ตู้หกปีของ tsubasa กับฮิวงะโคจิโร่แทบจะไม่ได้เปิดเก็บบอลเล่นๆเฉยๆ ยังเกลือเลยนะครับ โอ้โห สุดจริงครับ สุดจริง สุดจริง เอ้ย ไม่ไหวครับ ไม่ไหวเห็นมีข่าวไม่แน่ใจอะครับว่า ดี ซี จะมาอาทิตย์ศุกร์หน้าไม่แน่ใจว่ามาหรือเปล่า คิดว่า ดี ซี เพื่อนๆคิดว่า ดี ซี ใครจะมาครับ ดี ซี รอบนี้เดี๋ยวนะ เอาตัวนี้ลง ไหนๆได้มาแล้วก็ลงสักหน่อยแล้วกันนะ ตายครับฟอร์ดลงแทนใครดีละเอาแทนตรงนี้แล้วกัน มิคาเอล อ๋อ โอเค มิคาเอลเหรอครับ ชไนเดอร์ มุลเลอร์ โอเค โอ้ ถ้าเกิดสมมุติว่ามิคาเอล เทพมิคาเอลมานี่คงจะสนั่นอีกแล้วนะครับ น่าจะพลังอย่างแรงเลยนะครับ แต่แว่วๆมานะครับ เห็นมีคนเห็นท่าใหม่ของมิคาเอลมาแล้วนะครับ นั่นหมายความว่ามิคาเอลก็น่าจะมีความเป็นไปได้สูงนะครับ คุณพ่อน้องไดโน่ที่จะมีที่จะมา ส่วนชไนเดอร์กับมุลเลอร์นะครับ คุณดอลฟินผมก็หวังเหมือนกันว่าชไนเดอร์มารอบนี้นะครับ น่าจะมาแบบท่าไม่ไม่ใช่แบบท่าซูเปอร์ดรีมเฟสนะครับ ที่แบบยังไม่สุดขอท่าสวยๆหน่อยนะครับ แรงๆหน่อยนะครับ ให้สมกับเป็นราชาเยอรมันนิดนึงนะครับ ท่าใหม่ขายครับ อ๋อ โอเค ท่าใหม่ขายครับใช่ซึ่ง แอบหวังว่ามิคาเอลจะมา แต่เพื่อนๆสังเกตอะไรไหมครับ ผมว่าเคแลบเขาลืมเทพอีกคนหนึ่งคู่หูผู้เข้าใจพระเจ้าอย่างราฟาเอลแล้วนะครับ ผมไม่เห็นราฟาเอลออกมาดีสักคนเลยครับ รอบหลังๆเนี้ยครับ ถ้าใหม่ขายต้องมีตัว อืม ใช่ครับ คือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท โอ้ คุณพระ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเลยเหรอครับ อย่างแพง อ๋อ ลาฟาเอลนี่มาเป็นตู้ rate ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ผมจำตอนเปิดตัวลาฟาเอลผู้เข้าใจพระเจ้าได้อย่างแบบสุดอลังการเลยมาครั้งแรกก็คือ Super Dream Festival ที่แบบออกมาเป็นคู่กันเลยครับ แต่แต่แยกตู้กันแต่พอหลังๆเนี่ยผมไม่เห็นปรากฏกายในเอ่อ Dream Collection หรือ Dream Fest เลยนะครับ ซึ่งผมมองว่าจริงๆแล้วลาฟาเอลเนี่ยก็เก่งนะครับ น่าจะน่าจะมา Dream Fest สักหน่อยเนาะมาแค่ Dream Fest ตัวนี้แล้วก็จบเลย ปล่อยให้พระเจ้าออกมาอีกเวอร์ชันหนึ่งแต่ผู้เข้าใจพระเจ้าไม่มานะครับลาฟาเอลนะครับ โอ้ยหมดหมดคำพูดกับตู้วันนี้จริงๆครับ เดี๋ยวเรามีอะไรพอจะสุ่มได้บ้างไหมน่าจะไม่มีเลยนะครับเนี่ยเพราะว่า ไอ ดี นี้แทบจะไม่ได้กดตู้หกปี กดตั๋วหกปีไปแล้วนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เอ่อกาชาจบเลยต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะทนไม่ไหวกับตู้มหาโจรจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอตัวลงไลฟ์ก่อนดีกว่านะครับ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่มาดูไลฟ์สดของผม แล้วก็ดูคลิปนี้ย้อนหลังนะครับ ฝากสนับสนุนช่องของผมด้วยการกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ประจำช่อง เอฟ ซี ประจำไลฟ์นะครับ คุณพ่อน้องไดโน่นะครับ คุณริว คุณเจ คุณโชคชัย คุณดอลฟิน คุณอาทิตย์นะครับ ที่มาให้กำลังใจในช่วงการไลฟ์สด แล้วก็คอยดูคลิปผมมาอย่างตลอดนะครับ ขอบคุณจากใจทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วผมจะมาสุ่มกาชาของเกมนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันทุกตู้แน่นอน ไม่ว่าตู้นั้นจะเป็นตู้มหาโจรแค่ไหน ผมจะมาสุ่มให้ดูกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับ ใครที่อยากสุ่มตู้นี้อยากท้าทายก็ขอให้ได้ตัว Carlos Santana ตัวเดียวก็พอนะครับ ตัวอื่นอย่าไปสนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับ บ๊ายบายนะครับ เพื่อนๆเกมเมอร์ทุกคนขอบคุณจริงๆครับ